ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิว skin ของ Dust Sand นะครับหรือว่า Murder Sand นะครับ เดี๋ยวมารีวิว skin กันนะครับ skill มาเริ่มตั้งแต่การ แล้วการโจมตีก็จะเป็นอย่างนี้ครับอ้อความแตกต่างก็คือมันจะมีไวรัสอยู่แล้วเราก็จะใช้มีดในการโจมตีครับ การโจมตีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ skill ที่หนึ่ง แบบนี้ครับจะเป็นการเรียกหอกได้ ประมาณนี้ครับ skill สองจะเป็นอย่างนี้ skill สามจะเป็นการปล่อย speed อะไรสักอย่างออกไป skill ที่สี่นั้นจะเป็นการเรียกหอกและคอมานะครับ skill ที่ห้าก็เหมือนเดิมครับการเหยียบเป็นกระดูกมานะครับ ถัดถัดครับ Getter Buster ครับ Getter Buster แบบที่หนึ่ง มันก็เหมือนเดิมนะแค่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตานิดหน่อยครับมันจะเป็นอย่างนี้แทน มันจะเป็นอย่างเงี้ย นอกนั้นเหมือนเดิมทุกอย่างพลังจิตก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม อืม สำหรับ skin นี้ก็มีประมาณนี้นะครับแต่จะตัดไปช่วงของการโป เออจริงๆแล้วเมื่อกี้มีคนเรียกเออตัดไปช่วงของการ combo เลยดีกว่างั้น combo ก็เดี๋ยวตัดไปให้ดูครับ แต่ช่วง combo ผมจะของเงียบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะ combo หลุด สำหรับ combo ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ของ Dust Sand หรือว่า Murder Sand นะครับ แล้วแต่คนจะ combo นะครับเพราะว่าสำหรับผมผมขอ combo อย่างนี้ดีกว่า แล้วแต่คน combo เลยครับ แต่มันมีอีก combo หนึ่งนะครับแต่ใช้ยากมากผมก็เลยไม่ค่อยใช้ combo ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่นี่เลยแล้วกัน โอเคนะครับเดี๋ยว combo ให้ดูครับ โอ้โห ในคอมนะครับ ผมไม่เล่นในคอมผมเล่นโทรศัพท์อย่าง อาจจะเป็นว่าสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะเหตุผลนี้ครับผมขี้เกียจ ก็เหตุผลที่คลิปนี้จบไว้ครับเพราะเพื่อนผมมันไม่มาเล่นด้วยนะครับก็เลยจบไวนิดนึง และถ้าถามว่าทำไมตอนนี้ผม พูด ผมคุยกับเพื่อนอยู่ด้วยครับระหว่างระหว่างที่ทำคลิปนี้ผมคุยกับเพื่อนอยู่ด้วยซึ่งเพื่อนผมมันเล่นโกซึ่งผมไม่เล่นแน่นอน เพราะว่าเหตุผลอย่างเดียวเลยนะที่ผมไม่อยากเล่นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนแม่งจะขโมยตังค์ผมเพราะฉะนั้นผมขอตัว โอเคครับ งั้นแค่นี้สำหรับ skin ของ Murder Sand หรือว่า Dust Sand นะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเควิสตาร์บัคด้วยครับอันนี้เขา ผู้โปรโมทเกมเนี่ย